สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 22 สิงหาคม 2565 นะครับมีรายงานข่าวว่ามีการสำรวจที่ดินเกือบ 3,800 ไร่ในจังหวัดอูเอลบาทางตอนใต้ของชายแดนสเปนที่ติดกับทางด้านโปรตุเกสนะครับใกล้กับแม่น้ำวาดิยานาในสเปนซึ่งเป็นการสำรวจเพื่อจัดสรรสำหรับทำไร่อะโวคาโดแต่ก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้ทำการปลูกพืชพันธุ์เจ้าหน้าที่ในภูมิภาคได้มีการสำรวจทางโบราณคดีก่อนและก็ได้พบว่าที่ดินดังกล่าวนั้นมีกลุ่มหินหลากหลายชนิดซึ่งคาดว่าจะเป็นหนึ่งในหินที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยอูเอลบาระบุว่าพบหินขนาดใหญ่กว่า 526 ก้อนในพื้นที่ชื่อว่าลาตอเรลา จาเนราหินตั้งตรงชูขึ้นมาในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 6 หรือว่า 5 ก่อนคริสตศักราช ประกอบไปด้วยหินขนาดใหญ่หลายชนิด ที่เป็นหินตั้ง หินดอนเมนที่รู้จักกันว่าเป็นสุสานเพลิงหินโบราณกองหินและหินคล้ายโลงศพ รวมถึงหินที่ตั้งเรียงเป็นวงกลมโดยความสูงของหินอยู่ที่ราวๆ 1-3 เมตรนักวิจัยเผยว่านี่เป็นแหล่งหินตั้งที่ใหญ่ที่สุดและหลากหลายที่สุดที่อยู่รวมกลุ่มกันในคาบสมุทรไอบีเรีย นักวิจัยเชื่อว่ายังจะมีหินอีกจำนวนมากฝังลึกอยู่ในดินทีมวางแผนว่าจะต้องขุดค้นอย่างระมัดระวังโดยมีกำหนดการดำเนินงานไปจนถึงปีพ.ศ. 2569 นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งที่เรียกว่าหลายคนนั้นก็ตื่นตาตื่นใจนะครับกับการพบกลุ่มหินที่เรียกว่าตั้งเรียงรายกันอยู่กว่า 526 ก้อนในสเปนซึ่งก็คาดว่าเป็นแหล่งหินที่ใหญ่ที่สุดที่มีการพบกันนะครับแต่ว่านั่นแหละครับยังไม่มีใครบอกได้ว่าหินเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและก็ใครเป็นผู้ที่นำมาตั้งและก็ความเก่าแก่ของมันนั้นเนี่ยครับมันเก่าแก่ขนาดไหนอย่างไรก็ต้องรอการสำรวจนะครับว่ามันจะมีแหล่งหินที่เป็นพิเศษมากกว่านี้ ประกอบอยู่ด้วยหรือไม่นะครับแล้วก็การดำเนินการหลังจากนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนั้นเนี่ยก็ต้องรอนะครับทางด้านนักโบราณคดีนั้นเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปสำรวจนะครับโดยเฉพาะทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยอูเอลบาที่จะไปดำเนินการกับเรื่องนี้นะครับแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าติดตามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่ามันมีผู้คนที่ไปดำเนินการในการจัดสร้างจัดทำเอาไว้และถ้ามันมีการจัดสร้างจัดทำนั้นเนี่ยจัดสร้างจัดทำเอาไว้เพื่ออะไรนะครับวัตถุประสงค์อะไรและจัดทำจัดสร้างเอาไว้ตั้งแต่สมัยไหนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่บางครั้งเนี่ยครับมนุษย์เรายังหาคำตอบไม่ได้ก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวแปลกๆแบบนี้เนี่ยครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsเอาไว้ท่านจะได้รู้เรื่องราวที่เรียกว่าเป็นเรื่องราวจากทั่วทุกมุมโลกในเหตุการณ์ที่มันแปลกๆแบบนี้นะครับ ช่องTHA Internewsนั้นยินดีที่จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกัน